การเชื่อและวางใจในพระเจ้าไม่ใช่ปัญหาของคนนอกความเชื่อเท่านั้นนะครับแต่เป็นปัญหาของคริสเตียนเช่นกัน เราจะต่อสู้กับความไม่เชื่อของเราได้อย่างไร
CGN Thai.
สวัสดีครับผมมหาพรชูเกียรติวงศ์กุลวันนี้เรามาอยู่กับรายการ Living Life เราจะมาดูพระธรรมกันดารวิถีนะครับบทที่ 13 ข้อที่ 25 ถึง 33 ด้วยกันครับในความรักไม่มีความกลัว
กันดารวิถีบทที่ 13 ข้อ 25 ถึง 33
เมื่อผ่านไป40วัน เขาทั้งหลายก็กลับจากการสอดแนมแผ่นดินนั้น เขากลับมายังโมเสส อาโรน และชุมนุมชนอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารปารานที่คาเดช พวกเขากลับมารายงานต่อท่านทั้งสอง และชุมนุมชนทั้งหมด ทั้งให้ดูผลไม้ของแผ่นดินนั้น เขาทั้งหลายเล่าให้โมเสสฟังว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายไปถึงแผ่นดินซึ่งท่านส่งเราไปนั้น ที่นั่นมีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์จริง และนี่เป็นผลไม้ของแผ่นดินนั้น แต่ว่าคนที่อยู่ในแผ่นดินนั้นมีกำลังมาก เมืองของพวกเขาก็มีกำแพงป้องกันและใหญ่โตมาก นอกจากนั้นเรายังเห็นลูกหลานคนอานาคที่นั่นด้วย คนอามาเลกอาศัยในดินแดนทางทิศใต้ คนฮิตไทต์ คนเยบูส และคนอาโมไรต์อยู่บนภูเขา คนคานาอันอาศัยอยู่ที่ริมทะเลและตามฝั่งแม่น้ำจอร์แดน แต่คาเลฟได้ให้ประชาชนเงียบต่อหน้าโมเสสแล้วกล่าวว่า ให้เราขึ้นไปทันทีและยึดแผ่นดินนั้น เพราะเราจะชนะแน่นอน แต่คนทั้งหลายที่เข้าไปสอดแนมด้วยกล่าวว่า เราไม่สามารถเข้าไปและชนะคนเหล่านั้นได้ เพราะพวกเขามีกำลังมากกว่าเรา พวกเขายังกล่าวร้ายเรื่องแผ่นดินที่ได้ไปสอดแนมมา โดยเล่าให้คนอิสราเอลฟังว่า แผ่นดินที่เราไปสอดแนมดูมาตลอดแล้วนั้น เป็นแผ่นดินที่กินคนซึ่งอยู่ในนั้น ชาวเมืองทั้งหมดที่เราเห็นล้วนเป็นคนรูปร่างใหญ่โต ที่นั่นเราเห็นคนเนฟิล คนอานาคนั้นมาจากคนเนฟิล ในสายตาของเรา เราเป็นเหมือนตั๊กแตน และเราก็เป็นเช่นนั้นในสายตาของพวกเขา
กันดารวิถีบทที่ 13 ข้อ 25 ถึง 33 ครับมาเป็น จุดสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับในเส้นทางการเดินทางของชาวอิสราเอลสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญา การเดินทางในครั้งนี้เนี่ยอยู่บนคำสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อบรรพบุรุษของพวกเขา นะครับอับราฮัมว่าเชื้อสายของอับราฮัมเนี่ยจะมีแผ่นดินเป็นของตัวเองนะพระเจ้าสำแดงว่าพระองค์นะสัตย์ซื่อต่อพระสัญญาที่พระองค์ทรงทำไว้นะครับโดยพระองค์ได้นำชนชาติอิสราเอลนะออกมาจากการเป็นทาสในแผ่นดินอียิปต์จนมาถึงปากทางที่จะเข้าดินแดน ที่ชื่อว่าคานาอัน เมื่อมาถึงโมเสสก็ได้ส่งสายลับนะครับไปสอดแนมดูจึงพบว่านี่เป็นแผ่นดินที่น่าอยู่มากนะครับอุดมไปด้วยน้ำผึ้งและน้ำนม นะครับแต่มีคนที่อยู่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ในแผ่นดินนี้อยู่แล้วนะฮะสายลับ10คนจาก12คนกลับมาแล้วก็รายงานต่อชาวอิสราเอลบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะที่พวกเขาจะพยายามยึดแผ่นดินนี้นะครับมีแค่2คนเท่านั้นที่มั่นใจว่าอิสราเอลจะได้ยึดครองแผ่นดินที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ พี่น้องครับพระธรรมตอนที่เราได้อ่านไปทำให้เราเห็นว่า ความเชื่อเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายเลย แม้ในชีวิตของชาวอิสราเอลที่เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามานับครั้งไม่ถ้วนนะครับถ้าเราเห็นในพระธรรมกันดารวิถีเนี่ยบทที่14หลังจากนี้นะครับเราจะพบว่าพระเจ้าเสียใจอย่างมากกับชาวอิสราเอลนะครับที่พวกเขาไม่มีความมั่นใจในพระองค์เลยนะครับการเดินทางที่ยาวนานวันนี้มาถึงปากทางแห่งพันธสัญญาแล้วมาถึงหน้าประตูแล้วแต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปกับคิดเดินทางกลับไปเป็นทาสในแผ่นดินอียิปต์นี่เป็นการลบหลู่พระเจ้าที่รุนแรงมากน้องครับเราเองหลายครั้งไม่ได้ต่างกับชาวอิสราเอลเท่าไหร่นะแม้ในฐานะผู้เชื่อนะในฐานะผู้ที่มีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้าเราได้ลิ้มรสพระคุณของพระองค์ได้สัมผัสกับพระเมตตาของพระองค์หลายครั้งเราเลือกที่จะไม่ไว้วางใจพระองค์ เป็นเพราะอะไรครับอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวอิสราเอลและเราที่เป็นผู้เชื่อในปัจจุบันเนี่ยเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแต่บางครั้งเรายังเลือกที่จะไม่ไว้วางใจพระองค์คำตอบก็คือความกลัวครับความกลัวมีรากมาจากความไม่เชื่อเรากลัวเพราะเราเชื่อว่าในท้ายที่สุด มันอาจจะเป็นไปได้นะที่พระเจ้าจะไม่ได้มาช่วยเหลือเราจริงๆสิ่งนี้สะท้อนให้เราเห็นว่าความกลัว นั้นแท้จริงแล้วเนี่ยเราไว้วางใจในอะไรหรือไว้ใจใครในสถานการณ์นั้นๆสิ่งที่เราได้เห็นนะครับอิสราเอลกำลังไว้ใจกำลังของตัวเองเขาไม่คิดว่าเขาสามารถจะชนะชาวคานาอันที่ตัวใหญ่ได้นะครับเราเองเมื่อขาดความเชื่อเราไม่เชื่อว่าไม่ใช่ว่าเราไม่มีความเชื่อนะฮะแต่ความเชื่อของเราถูกวางไว้ผิดที่ เราหลงคิดว่าชีวิตเราจะปลอดภัยถ้าเรามีเงินมากพอเราก็กลัวมากที่เราจะตกงานเราเลยกลัวมากที่จะยากจนนะครับแล้วก็กลายเป็นคนที่ใจแคบ หรือบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจว่าพระคุณของพระเจ้าจะมีเพียงพอสำหรับคนอย่างฉันหรือเปล่า นะทำให้เรานั้นไม่วิ่งกลับมาหาพระองค์ ในคำอุปมาของพระเยซูพูดถึง บุตรน้อยหลงหายที่เราน่าจะรู้จักกันดีนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือลูกชายคนเล็กเมื่อเขาอยากจะกลับมาหาคุณพ่อเขาไม่ได้เรียกร้องว่าเขาอยากจะกลับมาเป็นลูก เขาอยากเพียงแค่ขอกลับมาได้ทำงาน ในบ้านของพ่อเพราะว่าเขารู้ว่าพ่อเขานั้นเลี้ยงดูอย่างดี แต่พี่น้องลองคิดดูนะครับในมุมกลับกันว่า ถ้าคุณพ่อของเขาเป็นคนที่ใจดีมากคุณพ่อของเขาเป็นคนที่มีฐานะ นะร่ำรวยนะมีสิ่งต่างๆมากมายเขาดูแลคนใช้ของเขาอย่างดีพี่น้องคิดว่าคุณพ่อจะรู้สึกยังไงเมื่อลูกชายของเขาเนี่ยยังไม่เชื่อเลยว่าพ่อสามารถที่จะให้อภัยแล้วก็มีมากพอที่จะมอบสิ่งต่างๆให้กับลูกชายของเขาแม้ลูกเขากระทำผิดอย่างรุนแรง แล้วครับ1ยอห์นบทที่4ข้อ18 19ได้กล่าวว่า ในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นขับไล่ความกลัวออกไปเสีย เพราะความกลัวเกี่ยวข้องกับการลงโทษและผู้ที่กลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์เรารักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน แล้วครับพระเยซูคริสต์ได้ไถ่เรา จากการลงโทษทั้งสิ้นแล้วนะความบาปที่ครอบงำใจของเราที่ทำให้เราหลงคิดว่าเราต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดด้วยมือของเราเองนะและพระเจ้าถึงจะยอมรับเรานะครับแท้จริงแล้วมันเป็นความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกๆว่าถ้าเราไม่จัดการตัวเองให้ดีพร้อม พระเจ้าจะไม่มีทางยอมรับคนอย่างเราแน่นอน แต่ขอบคุณพระเจ้าในข้อที่19นะฮะที่บอกว่าเรารักเพราะพระองค์ทรงรักเราก่อนขอบคุณพระเจ้าที่ พระองค์ทรงให้ข้อนี้กับเรานะฮะทำให้เรามั่นใจว่าความรักของพระเจ้าต่างหากที่จะนำใจของเราให้เกิดความเชื่อฉะนั้นยิ่งเรารู้จักตัวเองมากเท่าไหร่ รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่ขาดความเชื่อมากเท่าไหร่ให้เราวิ่งกลับมาหาความรักของพระเจ้ากลับมาหาพ่อที่อ้าแขนพร้อมที่จะรับเรากลับบ้านนะแม้สิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นหลายครั้งนะฮะและแต่ละครั้งที่เราวิ่งกลับมาหาพระองค์ขอให้สิ่งนี้ตอกย้ำลงไปในใจของเราให้ลึกว่าใช่ พระคุณของพระเจ้าเพียงพอสำหรับความบาปของเราครั้งที่10ครั้งที่20ครั้งที่30และพี่น้องครับเราจะพบว่าในที่แห่งความอ่อนแอตรงนี้แหละเป็นที่ที่พระเจ้ารอเราอยู่เป็นที่ที่พระเจ้าพร้อมที่จะอุ้มเราขึ้นมาด้วยความรักของพระองค์แม้เราเองขาดความเชื่อ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ในวันนี้ที่ชูใจของเราและไม่เพียงแต่ชูใจของเรา ความรักของพระองค์นั้นก็นำใจของเราด้วยข้าแต่พระเจ้าที่เรารู้ว่าไม่มีสิ่งใดเลยข้าแต่พระเจ้าที่เราสามารถกระทำด้วยกำลังของเราการที่เราจะไปถึงมาตรฐานของพระองค์นั้นเป็นเรื่องที่ยากมากเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่รู้ว่าพระคุณของพระองค์มีมากเพียงพอที่ไหนมีความบาปรู้ว่าพระคุณของพระองค์ก็ล้ำเลิศยิ่งกว่าข้าแต่พระเจ้าฉะนั้นในเช้าวันนี้เราทุกคนอยากจะขอวางใจข้าแต่พระเจ้าในพระคุณความรักอันมั่นคงของพระองค์เพราะพระองค์มีเพียงพอทุกสิ่งที่เราต้องการการให้อภัยพระเมตตา แม้จะเป็นครั้งที่10ครั้งที่20เราก็รู้ว่าพระองค์มีความรักอันมั่นคงเสมอ เราขอให้พระองค์นั้นทำงานในจิตใจของเราที่จะใกล้ชิดพระองค์มากยิ่งขึ้นผ่านความเข้าใจนี้ผ่านการได้สัมผัสพระคุณพระองค์และรับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระคริสต์มากยิ่งขึ้นเราจะรักความชอบธรรมของพระองค์รักความถูกต้องและรักความบริสุทธิ์ ผ่านประสบการณ์ที่เรามีในพระคุณของพระองค์ เราอธิษฐานและฝากซึ่งกันและกันไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ของ CGN THAI และมีโอกาสที่คอมเมนต์นะครับสิ่งต่างๆที่เป็นพระพรสำหรับท่านและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับภารกิจของ CGN THAI ดำเนินได้ด้วยการถวายของพี่น้องท่านเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ขอให้ท่านมีส่วนที่จะร่วมอธิษฐานเผื่อ CGN THAI และการถวายก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อภารกิจนี้จะเป็นพรกับผู้คนอีกมากมายครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ